เป็นสุขนะคะ เราจะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ ค่ะต่อไปเป็นอมวยนะคะอมวยหมายมิ่งพุทธค่ะเชิญค่ะ อ๋อหรือปาวิดามาละเดี๋ยวนะ
ให้เอาหมวยก่อนก็ได้ค่ะคุณลุ
ค่ะปาวิดาอยู่แล้วนะคะอมวยเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นอบน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งกราบคารวะครูรุจิตอาสาทุกท่านด้วยความเคารพ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสงชื่อ ทางธรรมหมายมิ่งพุทธ อายุ66ปีอยู่จังหวัดประจวบค่ะ ก็เป็นนักศึกษา วิชารามอริยปัญญาตรี ชั้นปีที่2จะมาส่งการบ้าน พุทธชนะทุกข์ค่ะ เรื่องราว เรื่อง ทิฏฐิมานะ อัตตาตัวตน กับเพื่อน ในกลุ่มจะมีบุคคลที่1บุคคลที่2บุคคลที่3ค่ะ เหตุการณ์ โจทย์นี้ ป้าหมวยได้ หมักหมม มานานค่ะก่อนที่จะได้เจอ แล้วก็ได้เรียน แล้วก็ได้เป็นนักศึกษาวิชารามอริยปัญญาตรีแล้วก็ เพื่อ ดับให้พ้นทุกข์ ค่ะคือ จะขอเล่าถึง ผัสสะย่อๆที่ได้รับนะคะ ว่าทุก จะไม่พูดละเอียดถึงเนื้อหาที่เราผัสสะมีผัสสะต่อกันนะคะซึ่งมันได้ สะสมแล้วก็ไม่ได้ล้างกิเลสตัวโกรธแล้วก็ ขุ่นเคืองในใจมานาน พอสมควรเลยค่ะกับกลุ่ม เพื่อนบุคคลที่1ที่2ที่3นี้ค่ะ แล้วก็ ความทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของเรานี่ก็มัน ไม่ล้างแล้วก็ไม่ เราก็ไม่ยอมชดใช้อะค่ะแล้วก็ไม่ยอมรับว่าเราทำมานะคะซึ่งก็ แปลก ก็จะเผอิญเจออยู่แต่กลุ่มเพื่อน เพื่อนกลุ่มนี้ ซึ่งเราก็ แบบไม่อยากเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบใจไม่อยากเจอเลยอะไรเงี้ย พอเจอที ก็ รับไม่ได้ แบบตีหน้าขุ่นเคืองใส่กันอะไรขมึงทึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ การที่เราไม่อยากเจอกันแล้วเราก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ ให้มันออกไปจาก กิเลสตัวนี้ กิเลสทิฏฐิตัวนี้นะคะแล้วเรามันก็ทำให้เรายิ่งเกาะแน่นๆจนกระทั่งวันนี้ก็ไปเจออีกที่วัด แล้วก็ มีเกิด ยังไงก็ไม่ทราบค่ะมันก็เกิดปัญญา เกิดผุดขึ้นมาว่า คนเรามันก็มีทั้งดีทั้งชั่วนะจะให้ดีทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ เราก็อย่าไปมองที่ชั่วเขาเราก็เอาเก็บเอาตรงส่วนดีของเขา มาถ้าเขาไม่คนนั้นถ้าเขาไม่ได้ ร้ายกาจจนถึงขั้นที่ว่าคบไม่ได้เราก็เลือกไม่คบเขาก็ได้ มันก็ เผอิญนะคะก็เดินเดินเดินไปแล้วก็ไปเจอหน้าจังหน้ากันก็เลยพยักหน้าก็ทักทายกัน แล้วเพื่อนบุคคลที่หนึ่งที่สองก็ ทักทายดี คือมีคนหนึ่งบุคคลหนึ่งเนี่ยเราจะดีกันตลอดไม่มีอะไรทีนี้เพื่อนคนเนี้ย เพื่อนบุคคลที่สองก็แล้วกันค่ะเขาก็จะลำบากใจทุกครั้งถ้าเจอกันเขาก็จะไม่กล้าทักทาย ป้าหมวยเพราะว่ามันเขาลำบากใจเขาว่างั้นนะคะแต่หมวยก็เข้าใจป้าหมวยก็ไม่ว่าอะไรไม่เป็นไรหรอกเข้าใจ เราก็ไม่อยากเจออยู่แล้ว <laughs> ป้าหมวยก็มีทิฏฐิตัวนี้แรงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ แล้วจากที่เรา ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันแล้วเราก็เห็นว่าเขาก็ดีนี่เขาก็ทักดีนะ มอง สีหน้าอะไรเขาก็ยิ้มแย้มดีไม่มีแบบ ปั้นหน้าอะไรเลยนะส่วนอีกคนนึงอ่ะ เป็นบุคคลที่สามนี่ก็ยังมีอาการอยู่คือไม่ทักทายตอบมา ทีนี้อาหมวยก็จะลากลับก็เลย ยกมือไหว้คือยอมมันก็ผุดขึ้นมาได้ว่าเราต้องยกมือ อ่อนน้อมถ่อมตนยกมืออนุโมทนาสาธุ กับ บุคคลที่ เพื่อนบุคคลที่หนึ่งที่สองที่สาม แล้ว จากนั้น มันก็มีอาการ ปิติอะค่ะ ปิติก็ อิ่มเอิบล้นใจออกมาค่ะเขากลับมาถึงบ้านนี่ก็ รีบโทรหาเพื่อนบุคคลที่สองทันทีเลยที่ว่าดีกันคนเนี้ย ก็ว่าเราเป็นยังไงมั่งเรามีอาการอย่างนี้อย่างนี้นะ ทางนู้นเป็นยังไงมั่งเขาเพื่อนคนที่บุคคลที่สองนี่ก็บอกว่าโอ้ ดีใจมากเลยที่ เจ๊หมวยทำดีได้อย่างนี้ ดีแล้วถูกแล้วทำดีอย่างเงี้ยดีแล้ว ดีใจมากเลยตื้นตันเลยเขาบอกโอ้เขานี่ตื้นตันเลย ปิ่มปิ่มน้ำตาปิ่มปิ่มเลยแล้วก็บอกว่าเหมือนกัน เจ๊หมวยก็อย่างนั้นเหมือนกันปิ่มปิ่มน้ำตาปิ่มเลย <laughs> ก็เป็นอันว่า จาก ความที่เราพอกความทุกข์ ขุ่นมัว ขุ่นข้องใจขุ่นมัวแล้วก็ไป ถือสา แล้วก็แบบว่าไม่ยอมให้อภัย จากการกระทำของกันและกันเนี่ย มันก็ทำร้ายจิตใจของเรา ให้เราพลอยไม่มีความสุขไม่โปร่งไม่โล่งตราบใดที่เรายังไม่ได้ล้าง และปล่อยให้มันสะสม คือมันมีอย่างนี้ขึ้นมาว่าถ้าเราไม่ได้ล้างมันปล่อยให้มันสะสม มันก็จะต้องเกาะแน่น แล้วก็ ยิ่ง แน่นขึ้นแน่นขึ้น จนกระทั่งแบบว่า เราต้องตามเช็ดตามล้างกันไปในชาติภพต่อๆไปค่ะมันมีอย่างนี้ขึ้นมาด้วย แล้วก็มันก็เกิดความสุขใจขึ้นมาจนกระทั่งก็มีเรื่อง ให้ต้องมาส่งการบ้าน ล้างกิเลสในครั้งนี้ แล้วก็สรุปว่า คนเราทุกคนมีทั้งดีทั้งชั่ว อยู่ในตัวเอง อยู่ที่ว่าเราจะมองถึงความดีหรือ ส่วนดีของเขา เลือกที่จะดูส่วนดีของเขา ความดีของเขาดีกว่าสุดท้าย ก็เราก็อาจจะต้องมาพึ่งพาอาศัยกันก็ได้จนกว่า จะแตกดับ สลายไป จากกันไปในที่สุดค่ะ ทุกข์ จะส่งอริยสัจด้วยนะคะ ทุกข์ ทิฏฐิมานะอัตตา ก่อทุกข์ โกรธขุ่นมัว ใจจุกจิก จุกจิกใจ สมุทัย อยากให้เพื่อนอารมณ์ดี อยากได้ดีจากเพื่อน โกรธ ดีใจที่ลดทิฏฐิอัตตาตัวตนเองได้ยินดีชดใช้ยอมชดใช้ ด้วยความยินดีพอใจพึงพอใจ ค่ะมรรค พิจารณา มรรคหนึ่งพิจารณา ว่าความอยากได้ดีดั่งใจหมายแล้วจะสุขใจ ถ้าไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วก็จะต้องทุกข์ใจ สองพิจารณาลด กิเลส อัตตาตัวตน อ่อนน้อมถ่อมตนยอมอ่อนน้อมถ่อมตน ก่อน ก็ได้โดยการที่ยอมยกมือไหว้ ถึงแม้ว่า เขาเพื่อนบุคคลที่ สามที่สี่จะอายุน้อยกว่า10 กว่าปีเนี่ยค่ะ แล้วก็ สามพิจารณาว่า เชื่อชัดเรื่องกรรม ถ้าปล่อยหมักหมม นิสัย จุกจิก ก็จะหมักหมมในชาติต่อไป ให้ตามให้ติดตัวของเป็นนิสัยของเราต่อไปในชาติต่อไปแล้วก็จะเป็นวิบาก ที่จะต้องได้รับผัสสะ นั้น ว่าการสะสมนี่แน่นๆขึ้นของกิเลสมันจะทำให้เรา แกะและก็ล้างออกยาก จน ทำให้เราก็จะต้องชดใช้ถึงยังไงเราก็ต้องไปชดใช้กันอยู่ดี จนกว่าจะปลดปล่อยกิเลสตัวทิฏฐิมานะอัตตาตุตน ที่ติดตาม กันไป จนกว่าจะล้างและแกะ กิเลส โจทย์ข้อนี้ออก ได้ค่ะ ขออนุโมทนาสาธุ ประมาณนี้ค่ะครู
ค่ะยินดีกับอาหมวยนะคะ เป็นการบ้านที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ อาหมวยได้ผ่านโจทย์หนึ่งนะคะ ซึ่งโจทย์นี้น่ะเป็นโจทย์ที่ ทำให้อาหมวยได้เห็นศักยภาพของตัวเองนะว่าพอเราล้างความชังได้เนี่ย เราได้เห็นความปิติ ขึ้นมาได้เห็นความผาสุกขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ ผู้อื่นที่ท่านได้ดูอยู่พี่น้อง เพื่อนของเราเนี่ย แล้วก็ได้เห็นการเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนออกมาทางการกระทำของเรา คือมีคุณลักษณะออกมาให้คนอื่นได้เห็นในเชิงประจักษ์ด้วยนะคะ นี่คือผลจากการปฏิบัติ ที่อาหมวยได้ภาคเพียรอาหมวยเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ ตั้งแต่ท่านเข้ามาแรกๆเนี่ย เราจะได้เห็นเป็นนักเรียนหน้าจอนะ
ค่ะ
ท่านจะเปิดกล้องให้ได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจฝึกฝนน่ะ มีความเพียรในการปฏิบัตินะคะ เวลากี่เดือนคะที่เข้ามาเรียนออนไลน์กับเรานี่ค่ะ
ตั้งแต่ ปีแรกเลยอะค่ะก็2 ปีมาแล้ว
ประมาณ2 ปีนะคะค่ะ
ตอนนั้นปีอะไรล่ะปี14หรือปะ จะเดือนอะไรก็จำไม่ค่อยได้อะค่ะ
ไม่ประมาณ 20ไหม20ตอนนี้22นะ ค่ะก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่านั่นคือนี่คือผลผลิตของออนไลน์นะคะ อาหมวยเป็นผลผลิตของค่ายออนไลน์ค่ะ
ค่ะ ก็
ที่
ค่ะก็ว่า เรานี่โชคดีนะถึงยังไงก็โชคดีถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะ มันก็จะมีอาการแบบเหนื่อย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  ขึ้นมามั่งแต่ว่าประเดี๋ยวมันก็จะมีพลังขึ้นมาอีก บางทีก็ไปเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย ก็มันทำให้เรารู้จักล้างรู้จักเห็นกิเลสก็ประโยชน์ของ ตรงนี้เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีแล้วแหละแล้วก็เราก็อยากจะมี บุญกุศลกับ สัตบุรุษแล้วก็ มิตรดี ทุกท่านด้วยค่ะ ก็ให้ติดตามเราไปจนกว่าจะ
ค่ะ
บรรลุ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญพี่น้องได้เลยค่ะ
ก็อนุโมทนากับอาหมวยหมวยนะคะ
ค่ะสาธุ
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะภาคเพียรไปจนหมดอายุเหมือนอาหมวยหมวยว่าเลยค่ะ <laughs> ต้องภาคเพียรกันไปตลอดค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะออนก็อนุโมทนากับอาหมวยหมวยนะคะ
ก็
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้อาหมวยหมวยค่ะ
ค่ะ
ภาคเพียรต่อไปค่ะ
ค่ะก็ได้กำลังใจจากครูรู้ที่ได้ช่วยกราบขอบพระคุณครูรู้ทุกๆท่านค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวที่ เมตตา ให้อมวยได้มาเจอกลุ่ม เจอ เรียน วิชาอริยปัญญาตรี ขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ ต่อไปเชิญปาวิดาหรือปาวิดาจะให้คิวเพื่อนเชิญปาวิดาค่ะโอเค